ดูแลพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร และก็ถือโอกาสได้ทำประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านไปในขณะเดียวกัน วันนี้เรามาถวายทานโยม ชีวิตมนุษย์คนเราเป็นปุถุชนเกิดมา ย่อมมีกิเลสเป็นธรรมดา ทุกคนเกิดมาแล้วจะมีความโลภติดตามมาเป็นเรื่องธรรมดา ทีนี้เมื่อเราโลภมากๆ เราก็อยากจะได้ อนุก็อยากจะได้นี่ก็อยากจะได้ เราก็ขวนขวายกัน แต่พระพุทธเจ้าสอนตรงกันข้าม พระองค์สอนให้เราให้ สอนให้เราสละ ทีนี้เรามองว่า เอ๊ะ ถ้าเราอยากได้โลภก็ดีแล้วใช่ไหม โลภแล้วมันได้กับตัวเรานี่ มันร่ำมันรวย มันดูแลเราสุขกายสบายใจใช่ไหม แต่ทำไมพระองค์สอนให้เราสละ สอนเราให้ ทำไมตรงกันข้ามเลย โยม ถ้าเราทุกคนโลภพากันโลภหมดไม่รู้จักให้เลย สังคมเราจะอยู่กันลำบาก เพราะว่าต่างคนต่างโลภมันก็จะแย่งแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน อิจฉาริษยากัน เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนให้เราหมั่นให้ทาน ฝึกให้ทาน เพื่อที่จะได้สังคมเราก็อยู่ได้ แล้วก็ละความตระหนี่ไปในตัวได้ วันนี้โยมมาให้ทานก็มีโอกาสทำประโยชน์ท่าน คือเป็นส่วนหนึ่งได้ดูแลอุปถากอุปถัมภ์ดูแลพระศาสนา ให้กำลังกับพระเณร และก็ให้กำลังใจไปในตัวด้วย ประโยชน์ตนที่โยมได้รับวันนี้คือโยมมาเอาศีล รับสารณคม โยมมาถือโอกาสมาทำบุญวันนี้ก็เหมือนกับการมาฝังขุมทรัพย์ มาเกี่ยทรัพย์ตัวเองลงในพระศาสนา ฝังขุมทรัพย์ด้วยกันฝังด้วยกันรับเอาสารณคมโดยการให้ศีลและก็โดยการให้ทาน ฉะนั้นอาตมาจึงฝากข้อคิดไว้แต่เพียงเท่านี้ โยมชีวิต ถ้าเราให้ให้ด้วยมือที่สะอาด วาจาที่ไพเราะอ่อนหวาน สมัครสมานสามัคคี เมตตาไมตรีต่อกันเช่นนี้ สังคมของเราก็จะมีชีวิตชีวา ศาสนาของเราก็จะมีพลัง ขอให้ความสุขความเจริญ จงมีแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ